อันนี้ก็ อุ๊ย อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เปิดปะ โอเค ก็จะมาเล่นแบบนี้กัน ให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วเมื่อกี้คือลืมอัดคลิป ประเด็น แล้วมัวมาก เป็นร้อย ถ้าเป็นร้อยก็คือมันจะแดงหมด แล้วก็คือแบบกระดูกหัก เดี๋ยวจะไปหาให้ดูว่ามันคือแบบอะไร ไป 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 เห็น เห็น ไม่ได้บิด แล้วมันกระตุกอ่ะ โอเค ถ่ายอย่างนี้เป็นซูเปอร์ไซย่าเลยไหม แล้วคอก็เจ็บ อันนี้ไง <laughs> อย่างน้อยก็เป็นร้อยแหละ ตอนนี้คือฉันใหญ่สุด ฉันเป็นเลเวล 7 เมื่อกี้คือแบบลื่นอย่างเงี้ย ตัวอะไร เมื่อกี้คือแบบลื่นอ่ะ เธอ แค่นี้ก็ทำให้คอหักได้นะคะ แค่นี้ก็29แล้ว อย่าหยุด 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 เราไม่หยุดง่ายๆแน่ๆ ไปอีก ไปอีก อันนี้คือได้เยอะแล้วนะ เป็นร้อย โอ้ย เฮ้ย ไม่หยุดอีกเหรอ แล้วคือมัวมาก 42 วันนี้ฉันว่านะ ได้ไม่อั้น 43 ไหม อุ๊ย เอาทั้งตัวแน่วันเนี้ย เกือบ 200 ฉันว่าทั้งตัววันเนี้ย วันเนี้ยทั้งตัวแน่ โอ้โห ไม่ตายให้มันรู้ไป อย่างเงี้ย ไม่ตายให้มันรู้ไป ฉันว่าแดง โอ้โห มีเขียว เอ้ย มีม่วงที่ไม่มีจุดนะเนี่ย ลื่น ลื่นดีนะ ลื่นเนี่ย ทำดีนะ ลื่น สงสัยจะลื่นบ่อยๆ ลื่นดีหนึ่งได้เยอะอ่ะ ตอนนี้ 8 เหรียญ 40 เหรียญ โอเค บิดมาก บิด บิดเลย บิด บิดเลย บิดเลย บิดอะไรเอ่ย โอเค ห้า เล่น พาไปดีปึ้ง ติดแงกเลยอะดูดิ ติดแงกกับต้นไม้เลยอะ ติดกับต้นไม้เลยเว้ย นี่ก็คือสภาพการแต่งตัวของฉันนะคะ เผื่อฉันชื่อว่า16เนาะ ที่แต่งอย่างนี้นะ ฮาโลลี่ โอ้ตาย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 เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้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 ไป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  โอ้โหเธอ ขาเดชี้ฟ้า แต่ไม่ได้อะไรเลยแต่ลงมาหนักมาก ตาย <laughs> ถ้าลงมาอย่างเงี้ย กูตาย หนักมากแล้วเสียงแบบ กี ไม่เหลือแค่นั้นอุ้ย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  เมื่อกี้มีเสียงอะไรไม่รู้ โอ้ยตีลังกาไปทางไหน อ่ะแค่นี้พอแล้ว